โอ้ สวัสดี เฮ้ย นี่มันน้องสาวฝาแฝดเราหรือเปล่าเนี่ย ทำผมทรงเดียวกันเลย เออ ดีจ้า ดีจ้า เออ แล้วนี่เราอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย เออ ที่นี่มันที่ไหนเหรอ Click to open เฮ้ย เปิด เปิด เปิดยัง สอง หนึ่ง เอายัง ไป นี่ นี่คือเมืองชีสเหรอ ใช่ไหม เมืองแห่งชีส มัน มันคือเขาวงกตชัดๆเลยนี่นา เรามาทำอะไรกันล่ะเนี่ย ฮะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย safe zone เหรอ โอ้ ตรงนี้มีกุญแจล็อกอยู่ด้วยอะ ไม่ใช่ว่าเราต้องหา กุญแจมาเปิดหรอกใช่ไหม เฮ้ย ตรงนี้อะไรอะ เข้าไปไม่ได้ด้วย อุ้ยอุ้ย เจอคนอุ้ย เขามีกุญแจ เขามีกุญแจนี่ นี่เธอไปเอากุญแจมาจากไหนอ่ะ เราต้องเอากุญแจไปไหนเนี่ย ฮะ ลองตามเขาไปดู เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรมา โอ้ my god หนู หนู โอ้ย ติด ติด โอ้ เฮ้ย หนูไปทางนี้เหรอ หรือว่าต้องตามหนูไป เฮ้ย นี่ลองตามเขาคนนี้ดูไป เอ้ย <laughs> พูดไม่รู้เรื่องแล้ว ตื่นเต้นเหลือเกินนะ เฮ้ย ไอ้มันเจอมันมันมาทางนี้ มันมาทางนี้ อย่ามาทางนี้ โอ้ my god เฮ้ย กลับไปแล้ว เอ๊ะ นี่หนูเขาตามล่าเราจริงหรือเปล่าเนี่ย อ้า ไม่แล้ว ไม่แล้ว โอ้โอ้ เข้าไม่ได้ โอ้ ช่วยด้วย เอ้า หนู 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 อย่า อย่า โอ้ย แล้วเพื่อนคนอื่นหายไปไหนกันหมดเนี่ย ไอ้หนูตามล่าเราอยู่คนเดียว เฮ้ย ชีส เจอชีส อ้าว อู้ อู้ เก็บ เอือ โอ้ แล้วนี่ก็เราก็กลับมาที่ ที่เดิมเหรอ โอ้ เมื่อไหร่จะเปิดอ่ะ เราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ใช่ไหม เอาละ เอาละนะ อะ เมื่อกี้เพื่อนว่าอะไรหรอ หนูตัวใหญ่น่ากลัว เออ ใช่ ตัวใหญ่มากเลยอะ เออ เนี่ยเรากำลังคิดอยู่นะว่า หรือว่าเราจะต้องหากุญแจมาเปิดเจ้าประตูนี่จริงๆ เมื่อกี้เห็นเพื่อนเขาถือกุญแจสีแดงอยู่ใช่ไหม ว่าแต่กุญแจเนี่ยไปหาได้จากที่ไหนละเนี่ย อะ ฉันยังไม่รู้ทิศรู้ทางอะไรกับเขาเลย โอ้ยห้องนี้ก็เข้าไม่ได้ อู้ มันมีรูอะไรอยู่ด้วยดิ เออ แล้วข้างบนนี้คืออะไรอะ ฮะ อะไรเนี่ย ฉันอยู่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน อุ๊ เจอคนอะ ไปทางนี้เหรอเธอ เธอ อุ๊ย หนู หนู โอ๊ย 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 โอ้โห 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 มันเฝ้าของอยู่นี่เอง หนูเฝ้าของ โอ้ แต่แล้ว ทำไงอะ ยังอยู่ไหมเนี่ย ฮึบ เหมือนจะหายไปแล้วนะ เอ้ย นี่ไง not bad เราต้องเก็บ เราต้องเก็บชีสสินะ โอเค โอ้ เจอเพื่อนอีกแล้ว เฮ้ย อย่าวิ่งมาทางนี้หมายความว่ายังไง อะ หมายความว่าอย่างไร นี่เราไปที่ไหนกันอยู่เนี่ย เรากำลังไปไหนกัน โอ้ หน้าจุ่ม เฮ้ย เจอชีสแล้ว เจอชีส เก็บ ป๊าบ nice โอ้ กุญแจ ได้กุญแจสีเขียวมา ขึ้นไปข้างบนได้ด้วยเหรอ ข้างบนนี้มีอะไรอ่ะ นี่ ดูเหมือนว่าจะเป็นช่องอะไรสักอย่างหนึ่ง มืดเชีย โอ้ ตรงนี้ก็มีชีส ตรงนี้ก็มีกุญแจสีฟ้า แต่เมื่อกี้เราได้ เราได้สีเขียวมานะ นี่ไง เราได้สีเขียวอะ เราต้องไปหาประตูสีเขียวหรือเปล่า ประตูสีเขียวนะ แล้วทางนี้มีอะไรปะ ประตูสีเทา เฮ้ย ข้างหน้ามีอะไรอยู่ด้วยอ่ะ อ๋อ นี่หรอ นี่คือเส้นที่แบบลงไปข้างล่าง อะ ว่าไงนาย ว่าไง โอ้ นี่เราเจอเพื่อนคนที่เคยช่วยเราตามหาแพนด้าแหละ ด้านหลังใจเย็นๆ เป็นอะไร เป็นอะไร <laughs> โอ้ เออ แต่ว่าตอนนี้เราต้องลองไปทางนั้นให้ได้ดูก่อนนะ แต่แบบ ฮึบ อ้า ตก เนี่ย มันไปไม่ได้นะ แสดงว่าเราต้องไปทางอื่นแล้วแหละ เออ โอ้ นี่เหรอ นี่ไง กุญแจสีเขียว โอ้ เลิศ เลิศ อุ๊ย เฮ้ย เฮ้ย นี่เราอยู่ที่ไหนอะ โอ้ย ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เพื่อน เพื่อน รหัส ต้อง ต้องใส่รหัสเหรอ รหัสอะไรอะ สองสี่แปดสาม อ่ะ ลองดู สอง สี่ แปด สาม สีเขียว ปั๊บ แล้วรหัสมันคืออะไรล่ะเนี่ย มีอะไรใบ้บ้างไหมอ่ะ เพื่อนบอกว่า สามแปดสี่สองเหรอ เฮ้ย จริงเหรอ สาม แปด สี่ สอง ปั๊บ โอ้ แล้วไงต่ออ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย นะ โอ้โอ้ นี่เราขึ้นมาข้างบนทำไมเนี่ย สามแปดสี่สอง ใช่ สามแปดสี่สอง แต่กดไม่เห็นได้เลย โอ้ สาม แปด สี่ สอง เฮ้ย นี่ไง ได้แล้ว โอ้ โอ้ เราต้องเก็บกุญแจก่อน โถเอ้ย เราไปไหนต่ออ่ะทุกคน ข้างหน้านั่นอะไรอ่ะ อะไรเนี่ย ทำไมมีโคมไฟ มันหมายไฟว่าอย่างไรคะ เฮ้ย ได้ยินเปล่าเพื่อน ได้ยินเสียงอะไรปะ อะไรอะตรงนั้นมีอะไรอยู่ด้วย กุญแจสีแดงเหรอ เออ กุญแจสีแดง โล อ๋อ เก็บกระป๋อง เก็บ เก็บอะไรได้อีกปะ โอ้ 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 เสียงอะไรอะ เออ เอ้ย ตรงนั้นมีกุญแจสีน้ำเงินด้วย ฮึบ อ้าว กระโดดบ่ได้ เฮ้ย เสียงอะไรอยู่แถวๆนี้ปะเนี่ย เฮ้ย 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 เสียงอะไรอะ เสียงหนูหรือเปล่า เอาตรงป่ะ เราเพิ่งเปิด มาเร็ว มาเร็ว โอ้ เราเพิ่งเปิดเสียงเกมแหละ <laughs> ก็เลยเพิ่งได้ยิน เพิ่งได้ยินว่ามีเสียงหนูด้วย โอ้ อันนี้ อ๋อ ไม่ใช่ เราได้กุญแจสี เอ่อ ว้า เอานี่กลับมาที่เดิม ปะโถ ทางนี้เหรอ ทางไหน เออ เออ โอ้โห พื้นสั่น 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 อ้า ช่วยด้วย อ้าว โอ้ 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 อ้าว เราวิ่งไล่ตามหนูแทน ว้า อย่า อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อ้าว ไปแล้วเหรอ โอเค โอเค โอ้โห โอ้โห โอ้ย นี่ไง กุญแจสีแดง ปั๊บ เข้ามาแล้วไงต่อดี อ๋อ นี่เหรอ เอาอันนี้ไปต่อใช่ป่ะ นี่ไง เออ เก็บไม้แล้ว เก็บไม้แล้ว นี่ เก็บไม้แล้ว ไปกันเถอะทุกคน ไปทางไหนนี่ โอ้ย โอ้ย มาทำอย่างอ่ะ อย่าตามค่อย อย่าตามค่อยมา กลัว กลัวแล้ว กลัวแล้ว เข้า safe zone เออ ไงเรา ไงเรา เอ้ย พวกนาย อยู่ในนั้นกันเหรอ เข้าไปได้ไงอ่ะ อันนี้กุญแจสีเหลือง เพื่อน ฉันจะตามนายไป ไม่รู้ว่านายไปไหน เอา เมื่อกี้เหมือนหนูมันอยู่แถวนี้เลยอะ โอ้ my god เพื่อน เพื่อนไปไหน เราไปด้วย เพื่อนอีกคนนึงหายไปแล้วอะ ตายแล้ว โอ้ย มันอยู่ข้างหลังอะ มันอยู่ข้างหลังนี่ไง อยู่นี่ อ้าว ไปไหนแล้ว <laughs> ไป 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 โอ้ เอ้า เฮ้ย เธออยู่นี่หรอกเหรอ ตรงนั้นน่ะนี่ เอ๊ะ ทำยังไงอะ อ่า ตรงนี้เก็บไปแล้ว โอ้ หลงทางอะ <laughs> หลงทางแล้วเพื่อนๆเราหลงทาง โอ้ นี่ไง อ่า เจอละ ห้องกุญแจสีเขียว โอเค ทางนี้เหรอ ทางนี้เหรอ โอ้ โอเค ดูเหมือนเพื่อนคนนี้เขาจะรู้ทางออกนะ ได้เลย โอ้โห ดู ฮึบ แงะ เอา โอ้ย ทำไมมันกระโดดยากงี้อ่ะตั้งใจ ตั้งใจ เฮ้ย เออ ได้สักที โอ้โห มีตรงนี้เหรอ ตรงนี้อีกเหรอ เอานะ ฮึบ อ่า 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 สมาธิ สมาธิ ฮึบ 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 เอ้ว อู้เออในที่สุด ในที่สุดทุกคนแบบดีใจกับฉัน ทุกคนแบบเฮโยชัยร้องอะ โอเค ไปนะ โอ้ นี่ไงไม้ใช่ไหม เออ ไม้ไม้ ไปเลย โอ้ ได้แล้วกุญแจ กุญแจสีฟ้า กุญแจสีฟ้าแหละเธอเก็บหรือยังกุญแจสีฟ้าตรงเนี้ยฮะเธอเก็บหรือยัง มีคนตก เอ้า <laughs> เพื่อนตก เพื่อนตกไม้ไปแล้ว นี่นะ ตอนนี้เราเก็บกุญแจสีฟ้าได้แล้ว เธอเก็บหรือยังเนี่ยฮะเก็บยังไงเพื่อนเก็บยัง โอเค เก็บแล้วก็ไป กระโดดลงไปเลย อย่า แล้วก็ไปหาประตูสีฟ้าใช่ไหม ประตูสีฟ้าอยู่ไหนอะเนี่ย เราต้องมาเป็นคนหลงทางอีกแล้วเนี่ย <laughs> อุ้ยได้ยินเสียง ได้ยินเสียง โอ้ อ้าว อยู่ไหน อยู่ไหน ซ้ายขวา เฮ้ย ข้างหลังเลยโอ้โห โอ้โหเออ ต้องเริ่มหาใหม่ปะเนี่ย เอาปิดแล้ว อ่า ไม่ จริงเหรอ เอาจริงดิ โอ้ ต้องเริ่มหาใหม่จริงเหรอ ลองให้นะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันอยู่ทางไหนเนี่ย เฮ้ย อยู่ข้างหลังแน่เลย เออ เข้า safe zone โอ้ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว วิ่งหนีมาหรือเปล่าเนี่ย โอ้ แน่แน่เลย มีคนบอกเขาได้กุญแจฟ้าแล้ว เออ แต่ว่าฉันน่ะหลงทางไงล่ะ <laughs> ฉันต้องไปเอากุญแจฟ้าใหม่นะ ได้กุญแจฟ้าแล้วไปลงกัน ในที่สุด โอ้ย กว่าจะ ว้าย ว้าย เข้า safe zone ก่อน โอ้ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว โอ้ยเด อุ้ยได้ยินเสียงแล้ว โอ้ ทีนี้กลัวเลย กลัวเลย ห้ามตุย ว่าแต่เราไปยัง ไปยัง เราต้องไปเปิดประตู สีฟ้าใช่ไหม มันทางไหนอะเนี่ย หลงทาง นายจำทางได้เหรอเพื่อน ไปเลย ถ้านายจำได้ ฉันก็จะตามนายไป เออ แต่เพื่อนเราหายไปแล้วคนหนึ่ง เพื่อนเราหายไปคนหนึ่งแล้ว โอ๊ย ทางไหน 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 โอ้ ตกใจด่ะ กลัวนะ ขวัญอ่อนนะ <laughs> ทางนี้ใช่ไหม เออ ทางนี้ไง ทางนี้ สุดยอด จำทางได้ยังไงเนี่ย <laughs> โอ้ย เอาละ ได้เวลาได้เลิก ปั๊บ โอ้ อ่า เขาบอกกดปุ่มแล้วไปกับเขา โกโดดเลยเหรอ ทางไหน ทางนี้เหรอ เฮ้ย ว่าไงเพื่อน เพื่อนเจอแล้วนี่ไง โอ้ ไปไหนอะไปไหน ว้าย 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 ว้ายเลย โอ้ โอ้ย เกือบไปนะ มา ทางไหน มาทางไหน โอ้ อย่าดี กลัว กลัวแล้ว กลัวแล้ว โอ้ เฮ้ย โอ้ย หลบ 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 อ้าว อู้ อี โอ้ โอ้ เข้ารู เข้ารู อ้า ตาย เออ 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 อ้าว นี่ ตุยกันหมดเลย อ้าว เนี่ย ทำไมเพื่อนเขาเข้าได้ เราเข้าไม่ได้อ่ะ เฮ้ย เข้าไปได้ไงอ่ะ นี่นะ เรากด <coughs> เรากลับไปกดปุ่มได้ใหม่แล้ว ไปทางนี้เหรอ ทางนี้ อย่า อ้ายอ้ายอ้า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  ทางออก อุ้ย โอ้ นี่เหรอ ทางนี้เหรอ เฮ้ย กุญแจเหลือง กุญแจเหลืองอยู่ไหนไม่เห็นมี เพื่อนนายเอากุญแจเหลืองมาจากไหน เอ้ย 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 เอาตันอีก จิบหาย จิบหาย <laughs> โดนตามล่าอย่างหนัก โดนตามล่าอย่างหนัก เหนื่อยมาก จริง <coughs> อ๋อ นี่พวกนาย พวกนายมากระโดดอะไรข้างหน้าฉันเนี่ย อะ โอ้ย ต้องมีสีขาวก่อน ต้องมีสีขาวก่อนเหรอ เขาบอกว่าอยู่ในประตูนั่น โอ้เฮ้ย นายจะทำอะไรอ่ะ อย่าบอกแล้วนายจะกดให้ เฮ้ย จริงเหรอ เอาจริงเหรอ โอ้โห ใจป่าอะไรเส้นเนี้ อ่ะ เนี่ย เข้าไม่ได้อ่ะ อ๋อ ตามได้เลย นี่ เออ <coughs> เขานอกจากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตามหา แพนด้าแล้วยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการหาทางออกด้วยนะคะ จังหวะนี้ นะคะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงไกลมากเลย ไม่ ไม่ใช่วิ่งสวนมาเด้อ ขี้เกียจเริ่มใหม่เด้อ เอาไปทางนี้ เอาเข้ามาในนี้ โอ้ อะไรอ่ะ ฮะ เอ้า จบแล้วเหรอ ฮะ ฮะ What ฮะ งง <laughs> งง อะอย่างหนัก <laughs> น่ากลัว <laughs> ทางนี้เหรอนาย อะไรอ่ะ นี่มันซอกอะไรอ่ะ นาย นายพยายามจะทำอะไรเหรอ <laughs> อย่าดิ อย่าหลอกเราดิ เราเชื่อคนง่ายนะ ไปทางนี้เหรอ แล้วนี่เราอยู่ที่ไหนกันอ่ะ มันถนนอะไรกันล่ะเนี่ย เฮ้ย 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 เพื่อนวิ่งเข้าไปเลย อัน อันนี้ อันนี้ <laughs> เป็นไปได้ยังไง ได้ยังไงกันคะ ได้ยังไงกันคะ อ้า